สวัสดีครับ แปลไทยเป็นเขมร แปลเขมรเป็นไทยนะครับ ជំរាបសួរបាទ យើងមកបកប្រែថៃទៅជាខ្មែរ ខ្មែរទៅជាថៃ มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย មានមិត្តភក្តិល្អត្រឹមតែមួយ ទោះបីជាតិច ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา ល្អជាងរយមិត្តគិតរិស្យា เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ដូចអំបិលល្អមានតិចខ្សោយតម្លៃ ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล នៅមានតម្លៃឬថ្លៃជាងទឹកប្រៃពេញសមុទ្រ មានមិត្តភក្តិល្អត្រឹមតែមួយទោះបីជាតិច មានមិត្តភក្តិល្អត្រឹមតែមួយទោះបីជាតិច มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ទោះបីជាតិច មានន័យថាถึงจะน้อยหรือถึงแม้จะน้อย បើពាក្យថាถึงទទេមានន័យថាដល់ ទោះបីជាតិច ถึงแม้หรือแม้ น้อย ជា เป็น ល្អជាងរយមិត្តគិតរិស្យា ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา ริษยานี่เสมอនឹងពាក្យថា อิจฉา อิจฉาริษยา อิจฉาริษยา បើខ្មែរក៏ពាក្យថាច្រណែនរិស្យា ច្រណែននោះមានន័យថាគៀងផង ថៃគេហៅគៀងផង គៀងកាន់ ច្រណែនគ្នា គឺមានន័យថា อิจฉาริษยาគ្នា ដូចអំបិលល្អ เหมือนเกลือดี មានតិច มีน้อย ខ្សោយតម្លៃ ឬខ្សោយថ្លៃ ด้อยราคา នៅមានតម្លៃជាង ยังมีค่ากว่า เจียง បកប្រែថា กว่า ឬបកប្រែម្យ៉ាងថា ช่าง គឺជាងអ្នកធ្វើការងារនោះ ជាងនោះថៃគេហៅ ช่าง ឬបកប្រែថា กว่า នៅមានតម្លៃជាង ยังมีค่ากว่า ឬមានថ្លៃជាង ទឹកប្រៃ น้ำเค็ม ពេញសមុទ្រ ពេញ ថៃគេហៅ เต็ม សមុទ្រនោះថៃគេហៅ ทะเล បើទន្លេនោះថៃគេហៅ แม่น้ำ ជម្រាបលា ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ